เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางคุณหนึ่ง
นะมาเก่าอ่ามามาเจ้าของเพลงนี้เลย
ร้องก่อน
เสียงจริง ตัวจริงเสียงจริงด้วย
อ่า
เนี่ยนะเดี๋ยว
พูดไปยิ้มไป
อ่ะไว้ทองเดี๋ยวเดี๋ยวคู่กับคุณหนึ่งอริยพัฒน์เลยครับอาจจะขอเรียนเชิญคุณหนึ่งอริยพัฒน์ครับ
ได้
ครั้ง ฉันจะพูดให้เธอฟังว่า
ว่าฉันแอบรักเธอ
ว่าฉันแอบรักเธอ โอ้โห สุดยอด โอ้โหตัวเล็กมีโบกมือด้วยอ่ะ สุดยอดเลย โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้ให้หนึ่งอริยพัฒน์ได้มีโอกาสมาเจอกับทุกๆคนครับ หนึ่งรอบครับ ให้เขารู้ไปเลยว่าเขาทำผิดอยู่ตอนนี้ กลับมากระวนกระวายหงุดหงิดในใจไม่เคยเป็น วันนี้ เหงาเพราะคิดถึงใคร เอาพร้อมกันดังๆ เธอใช่ไหม ที่ทำให้ฉันคิดมาก อ่ะด้านล่างว่าไงครับ หลับตา ก็เห็นหน้าเธอทุกที นอนต้องนอนคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้มานานหลายปี เธอรู้ไหม รอยยิ้มของเธอวันนั้น มันรบกวนกัน แล้วฉันจะพูดให้เธอฟังว่า ว่าฉันแอบรักเธอ
ฉันแอบรักเธอ
อีกรอบหนึ่งว่า ว่าฉันแอบรักเธอ
ฉันแอบรักเธอ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆ หลงรักคนที่นี่จังเลยนะครับ หลงรักมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ทีมงานโค้ชหมูนะครับ
ครับ
โอ้ ขอบคุณมากๆครับ หลงรักมากๆเลย
ก็ฝากผลงานเพลงในช่องทางไหนบ้างครับ
โอ้ ตอนนี้ก็ใน TikTok นะครับกำลังเป็นกระแสเลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็ใน
TikTok
YouTube นะครับ ก็พิมพ์แอบรักเธอเพลงฮิต สองพันยี่สิบสาม ก็เจอหนึ่งอริยพัฒน์เลยครับ
ครับ